หนังสือเสียง Conversation with God สนทนากับพระเจ้า การพูดคุยที่ไม่ธรรมดาเล่มสาม อี พี ที่สิบสี่ ผมรู้สึกอึ้งทึ่งและคารวะเมื่อได้อ่านถ้อยคำพวกนั้น ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันในลักษณะนี้ ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างเราทุกคน เพราะคนนับล้านได้อ่านสิ่งที่เราพูดคุยกันนี้ แล้วมันก็ยังมีคนอีกมาก ไม่รู้กี่ล้านที่จะได้อ่านได้ในอนาคต พวกเราโชคดีเกินบรรยายที่ท่านเข้ามาในหัวเรา เธอที่รัก ฉันอยู่ในหัวใจของเธอมาตลอด ฉันแค่ดีใจที่ตอนนี้เธอรู้สึกถึงฉันได้ในหัวใจของเธอจริงๆ ฉันอยู่กับเธอเสมอ ไม่เคยทิ้งไปไหน ฉันคือเธอ เธอคือฉัน เราไม่มีวันแยกจากกัน ไม่มีทาง เพราะมันเป็นไปไม่ได้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะครับ นี่มันเดจาวูนี่นา เราไม่ได้พูดคำพวกนี้ไปแล้วตอนบทสิบสองหรอครับ แน่นอน กลับไปอ่านตอนเริ่มบทสิบสองดูสิ เพียงแต่คราวนี้ ตอนนี้มันจะมีความหมายยิ่งกว่าที่มันหมายถึงในตอนแรก มันไม่เยี่ยมหรอครับ ถ้าเดจาวูจะเป็นเรื่องจริง ว่าบางทีเรามีประสบการณ์ถึงบางสิ่งซ้ำอีกรอบจริงๆ เพื่อจะได้เข้าใจความหมายของมันมากขึ้นนะครับ เธอคิดว่าไงล่ะ ผมคิดว่าบางทีมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เว้นแต่มันจะไม่ใช่ เว้นแต่มันจะไม่ใช่ เยี่ยม เธอไปได้ไวกับความเข้าใจใหม่ที่สำคัญ ไปเร็วจนน่ากลัว อย่างนั้นเหรอครับ ตอนนี้ผมมีประเด็นจริงจังที่อยากคุยกับท่าน ได้เลย เอาเลย วิญญาณเข้ามาจุติในร่างเมื่อไรครับ เธอคิดว่าไง เมื่อมันเลือก ดี แต่ผู้คนต้องการคำตอบที่ชัดกว่านี้นะครับ อยากรู้ว่าชีวิตเริ่มต้นขึ้นเมื่อไร ชีวิตในความหมายที่เรารู้กันนะครับ ฉันเข้าใจ ใบ้หน่อยได้ไหม ตั้งแต่ออกมาจากครรภ์ ตอนคลอดออกมาลืมตาดูโลกหรอ หรือตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์นะครับ ชีวิตไม่มีจุดเริ่มต้น เพราะชีวิตไม่มีจุดสิ้นสุด ชีวิตเพียงขยายออกไป สร้างสรรค์รูปแบบใหม่ขึ้น มันต้องเหมือนวัตถุเหนียวๆหยุ่นๆในโคมไฟลาวาที่ฮิตมากในยุคศตวรรษที่หกสิบแน่ๆเลย เป็นก้อนกลมๆนุ่มๆที่ค่อยๆร่วงลงมาตรงก้นโคม แล้วความร้อนก็จะดันให้มันลอยขึ้นอีก และก็แตกตัวเป็นก้อนใหม่ เปลี่ยนรูปทรงไปในขณะที่มันค่อยๆลอยขึ้น แล้วก็ไปรวมกันกับก้อนอื่นๆด้านบน แล้วก็ค่อยๆร่วงลงมา แล้วก็จับตัวก้อนใหญ่ขึ้น แล้วก็เริ่มต้นใหม่ไปเรื่อยๆ มันไม่เคยมีก้อนใหม่ในหลอดนั้น มันเป็นเนื้อวัตถุดิบเดียวกันหมด ที่ปรับเปลี่ยนรูปทรงตัวเองให้ดูเหมือน เป็นของใหม่และแตกต่าง โดยรูปทรงมันหลากหลายได้ไม่มีที่สิ้นสุด ดูกระบวนการที่มันแปรสภาพไปเรื่อยๆ ครั้งแล้วครั้งเล่าเนี้ย และอดเคลิ้มไม่ได้อ่ะครับ เธอเปรียบเทียบได้ดี วิญญาณก็เป็นแบบนั้นล่ะ วิญญาณหนึ่งเดียว เปลี่ยนรูปหรือแบ่งเป็นส่วนย่อยๆของตัวเอง ทุกส่วนนั้นน่ะมีอยู่แล้วตั้งแต่ต้น มันไม่มีส่วนใหม่ๆ มีแต่ส่วนต่างๆของสิ่งที่เคยเป็นอยู่แล้ว ซึ่งเปลี่ยนรูปตัวเองให้ดูเหมือนส่วนใหม่ๆและแตกต่าง ผมอยากกลับมาที่คำถามสักนิด ท่านจะพูดอะไรหน่อยได้ไหมว่า เมื่อไหร่ที่ชีวิตอย่างที่เราเข้าใจได้เริ่มขึ้น วิญญาณเข้าร่างตรงช่วงเวลาไหนอะครับ วิญญาณไม่ได้เข้าสู่ร่าง วิญญาณห่อหุ้มร่างอยู่ จำที่ฉันบอกก่อนหน้านี้ได้ไหม ร่างกายไม่ได้ให้ที่พักพิงแก่วิญญาณ แต่เป็นในทางกลับกัน ทุกสิ่งมีชีวิตอยู่ตลอดเวลา ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าตาย ไม่มีสภาวะแบบนั้น สิ่งซึ่งมีชีวิตอยู่ตลอดเวลา เพียงปรับเปลี่ยนเป็นรูปร่างใหม่ เป็นรูป เป็นร่างทางกายภาพ รูปที่ว่านั้นเปี่ยมด้วยพลังงานที่มีชีวิต เปี่ยมด้วยพลังชีวิตเสมอ ชีวิต ถ้าเธอเรียกชีวิตว่าเป็นพลังงานซึ่งก็คือฉัน จะอยู่ตรงนั้นเสมอ ไม่มีทางที่จะไม่มีชีวิต ชีวิตไม่เคยสิ้นสุด และจะมีจุดที่ชีวิตเริ่มขึ้นได้อย่างไร เธอน่าช่วยอธิบายหน่อยสิครับ ท่านก็รู้ว่าผมอยากคุยประเด็นไหน ใช่ฉันรู้ เธออยากให้ฉันร่วมวงโต้เถียงเรื่องการทำแท้ง ใช่เลย ยอมรับครับ หมายถึงว่าพระเจ้ามาอยู่ตรงหน้านี้แล้ว แล้วผมก็มีโอกาสจะถาม ถามคำถามสำคัญ ชีวิตเริ่มต้นเมื่อไหร่อะครับ แล้วคำตอบก็สำคัญมากจนเธอไม่อาจรับฟัง ลองอีกครั้งได้ไหมครับ มันไม่เคยเริ่มต้น ชีวิตไม่เคยเริ่มต้น เพราะชีวิตไม่เคยสิ้นสุด เธอต้องการให้ฉันพูดเรื่องกลไกทางชีววิทยาเพื่อจะได้สร้างกฎขึ้นมาบนฐานของเรื่องที่เธออยากเรียกว่าบัญญัติของพระเจ้า ว่าด้วยวิธีที่ผู้คนควรเลือกปฏิบัติตน แล้วก็หาทางลงโทษถ้าพวกเขาไม่ทำตาม และมันไม่ดีตรงไหนอะครับ มันจะทำให้เราฆ่าหมอในที่จอดรถของแต่ละคลินิกโดยไม่มีความผิด ใช่ ฉันเข้าใจ เธอได้ใช้ฉันและสิ่งที่เธอประกาศว่าเป็นบัญญัติของพระเจ้า เพื่ออ้างความชอบธรรมให้กับเรื่องราวสารพัดมาตลอด โถ เธอนา ทำไมท่านไม่พูดออกมาง่ายๆว่าการยุติการตั้งครรภ์คือการฆาตกรรม เธอไม่สามารถฆ่าใครหรือสิ่งใดได้ ไม่ใช่ แต่คุณสามารถทำให้ปัจเจกวิญญาณสิ้นสุดลงได้ และในภาษาของเราก็เรียกว่าการฆ่า เธอไม่สามารถหยุดกระบวนการที่ส่วนหนึ่งของฉันแสดงตัวในลักษณะใดลักษณะหนึ่งในเชิงปัจเจก โดยที่อีกส่วนของฉันที่กำลังแสดงออกในลักษณะนั้นไม่ยินยอมได้ อะไรนะครับ ท่านพูดอะไรของท่านเนี่ย ฉันกำลังบอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้โดยขัดกับเจตจำนงของพระเจ้า ชีวิตและทุกสรรพสิ่งที่ถือกำเนิดขึ้น คือการสำแดงเจตจำนงของพระเจ้า อ่านว่าเจตจำนงของเธอที่ปรากฏรูป ฉันบอกไปแล้วว่าเจตจำนงของเธอคือเจตจำนงของฉัน นั่นก็เพราะว่ามีเราเพียงหนึ่งเดียว ชีวิตคือเจตจำนงของพระเจ้าที่สำแดงออกมาอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นโดยขัดกับเจตจำนงของพระเจ้า โดยนิยามว่าพระเจ้าคือใครและเป็นอะไรแล้ว เรื่องแบบนั้นเป็นไปไม่ได้ เธอเชื่อว่าวิญญาณดวงหนึ่งสามารถตัดสินใจบางอย่างให้วิญญาณอีกดวงได้งั้นหรอ ในฐานะปัจเจก เธอเชื่อว่าเธอสามารถส่งผลต่อกันและกัน ในลักษณะที่อีกฝ่ายไม่ต้องการได้รับผลนั้นใช่ไหม ความเชื่อแบบนี้ต้องมาจากแนวคิดว่าพวกเธอแยกขาดจากกัน เธอเชื่อว่าเธอสามารถส่งผลต่อชีวิตในลักษณะที่พระเจ้าไม่ต้องการให้ชีวิตได้รับผลนั้น ความเชื่อแบบนี้ต้องมาจากแนวคิดว่าเธอแยกขาดจากฉัน แนวคิดทั้งสองเนี้ยผิดพลาด เป็นความหลงตนอย่างที่สุดที่คิดว่าเธอสามารถส่งผลต่อจักรวาลในแบบที่จักรวาลไม่ยินยอมได้ เธอกำลังเกี่ยวข้องกับพลังเปี่ยมอานุภาพอยู่ตรงนี้ และพวกเธอบางคนก็คิดว่าตัวเองมีอานุภาพเหนือกว่าพลังงานที่มีอานุภาพสูงสุด แต่ไม่ใช่เลย และเธอก็ไม่ได้มีอานุภาพต่ำกว่าพลังที่มีอานุภาพสูงสุดด้วย เธอคือพลังที่มีอานุภาพสูงสุด ไม่มากไม่น้อยไปกว่านั้น ฉะนั้นแล้วขอพลังจงสถิตอยู่กับเธอ ท่านกำลังบอกว่าผมไม่สามารถฆ่าใครได้โดยที่เขาไม่ได้อนุญาตงั้นหรอครับ ท่านกำลังบอกผมว่าจากมุมมองขั้นสูงแล้ว ทุกคนที่ถูกฆ่าต่างยินยอมให้ตัวเองถูกฆ่าอย่างนั้นใช่ไหม เธอกำลังมองเรื่องต่างๆจากมุมมองแบบมนุษย์ แล้วก็ทำความเข้าใจมันจากมุมมองแบบมนุษย์ ทั้งหมดเนี้ยเลยฟังดูไม่มีเหตุผลสำหรับเธอ มันช่วยไม่ได้ที่ผมจะคิดแบบมนุษย์ ก็ผมอยู่ที่นี่ตรงนี้ อยู่เป็นมนุษย์บนโลกอยู่ตอนนี้ครับ ฉันจะบอกเธอว่า เธอนั้นอยู่ในโลกนี้ แต่ไม่ได้เป็นของโลกใบนี้ แสดงว่าความจริงแบบมนุษย์โลกไม่ใช่ความเป็นจริงๆ เธอคิดว่ามันเป็นจริงเหรอ ไม่รู้เหมือนกันเลยครับ เธอไม่เคยคิดหรอว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านี้แน่ๆ ครับ เคยคิดแน่นอนเลย มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนั่นล่ะ ฉันจะอธิบายให้เธอฟัง โอเค เข้าใจแล้ว ผมคิดว่าตอนนี้ผมก็แค่ออกไปฆ่าใครก็ได้ เพราะถ้าคนนั้นไม่ยินยอม ผมคงฆ่าไม่ได้อยู่แล้ว จริงๆเผ่าพันธุ์มนุษย์ก็ทำแบบนั้นอยู่แล้ว น่าสนใจที่เธอเหมือนรับไม่ได้ พวกเธอก็ทำแบบนั้นมาตลอด อย่างกับมันเป็นจริงอยู่แล้ว หรือที่แย่กว่านั้นนั่นก็คือ พวกเธอฆ่าคนโดยคนที่ถูกฆ่าไม่ได้สมัครใจด้วย อย่างกับว่ามันไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไร มันสำคัญอยู่แล้วครับ เพียงแต่ว่าสิ่งที่เราต้องการนั้นสำคัญกว่า ท่านไม่เข้าใจหรอครับ ตอนที่มนุษย์เดินดินอย่างเราฆ่าใครบางคน เราไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ทำลงไปมันไม่สำคัญ แค่ว่าสิ่งที่เราต้องการนั้นสำคัญกว่า เข้าใจ ฉะนั้นเธอก็ยอมรับได้ง่ายขึ้นว่า การฆ่าคนอื่นโดยที่เขาไม่สมัครใจตาย ขัดกับเจตจำนงของเขา เป็นเรื่องที่ไม่เป็นไร ทำได้ไม่ผิด ที่ทำไปเพราะเธอรู้สึกว่าเจตจำนงของเขานั้นเป็นสิ่งที่ผิด ผมไม่ได้พูดแบบนั้นนะ มนุษย์ไม่ได้มีวิธีคิดแบบนั้น เธอแน่ใจเหรอ เดี๋ยวจะแสดงให้เห็นอาการปากว่าตาขยิบของพวกเธอบางคนหน่อย เธอบอกว่าไม่เป็นไรที่จะฆ่าคนโดยที่เขาไม่สมัครใจยอม ตราบใดที่เธอมีเหตุผลที่ดีพอให้เขาตาย เช่น ในสงครามหรือในการประหารชีวิต หรือแพทย์ในที่จอดรถของคลินิกทำแท้ง แต่ถ้าคนอื่นรู้สึกว่าเขามีเหตุผลที่ดีพอจะให้ตัวเองตาย เธอจะไม่ยอมช่วยเขาตาย เพราะจะเป็นการช่วยผู้อื่นฆ่าตัวตาย ซึ่งเป็นเรื่องที่ผิด ท่านทำให้เราเป็นตัวตลก ไม่หรอก เธอต่างหากที่ทำให้ฉันเป็นตัวตลก เธอกำลังบอกว่าฉันไม่ถือโทษที่เธอฆ่าใครบางคนโดยละเมิดเจตจำนงของเขา ในขณะเดียวกันก็ถือโทษที่เธอฆ่าใครบางคนตามเจตจำนงของเขา นี่คือความเสียสติ แต่เธอก็ไม่เห็นความเสียสติตรงนี้ แถมยังบอกด้วยว่าคนที่ชี้ให้เห็นความเสียสติคือไอ้พวกบ้า เธอคือพวกที่มีความคิดวิจารณญาณคนอื่น คือพวกชอบสร้างปัญหา และนี่ก็เป็นตรรกะวิบัติที่เป็นฐานของการสร้างชีวิตเทววิทยา ศาสนศาสตร์ทั้งหมดของพวกเธอ ผมไม่ได้มองอะไรแบบนั้นนะครับ ฉันจะบอกเธอว่า ถึงเวลาที่เธอต้องมองเรื่องราวต่างๆด้วยสายตาแบบใหม่แล้ว นี่คือห้วงยามของการเกิดใหม่ทั้งในฐานะปัจเจกและสังคม เวลานี้เธอต้องสร้างโลกขึ้นมาใหม่ ก่อนที่ความเสียสติจะทำลายมันพินาศหมด เวลานี้ฟังฉันนะ เราเป็นหนึ่งเดียวกัน มีเพียงเราอันเป็นหนึ่งเดียว เธอไม่ได้ตัดขาดจากฉัน แล้วเธอก็ไม่ได้ตัดขาดจากคนอื่น ทุกอย่างที่เราทำ เรากำลังทำมันไปพร้อมกับคนอื่นๆ ความเป็นจริงของเราคือความเป็นจริงที่สร้างขึ้นร่วมกัน ถ้าเธอยุติการตั้งครรภ์ เราก็ยุติการตั้งครรภ์ เจตจำนงของเธอคือเจตจำนงของฉัน ไม่มีปัจเจกภาคใดของพระเจ้าจะมีพลังเหนืออีกปัจเจกของพระเจ้า เป็นไปไม่ได้ที่วิญญาณดวงหนึ่งจะส่งผลต่อวิญญาณอีกดวง โดยที่วิญญาณดวงนั้นไม่สมัครใจ ไม่มีเหยื่อและไม่มีผู้ร้าย เธอไม่อาจเข้าใจเรื่องนี้จากมุมมองอันจำกัด แต่ฉันกำลังบอกเธอว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ มีเพียงเหตุผลเดียวที่จะเป็น ทำ หรือมีสิ่งใด นั่นคือเพื่อประกาศถึงตัวตนที่เธอเป็น ถ้าตัวตนของเธอในฐานะปัจเจกและสังคม เป็นไปตามที่เธอเลือกและปรารถนาจะเป็น ก็ไม่มีเหตุผลต้องเปลี่ยนอะไรทั้งนั้น แต่อีกทางหนึ่ง ถ้าเธอเชื่อว่ายังมีประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่กว่า การแสดงออกที่บรรเจิดขึ้นของพระเป็นเจ้า รอคอยเธออยู่ ก็จงขึ้นเข้าหาความจริงนั้น เพราะเราทั้งหมดต่างเป็นผู้ร่วมสร้าง มันอาจเป็นประโยชน์ต่อเราเองที่จะทำสิ่งที่ทำได้ เพื่อให้คนอื่นเห็นหนทางที่พวกเราบางส่วนต้องการไป เธออาจเป็นผู้แสดงหนทาง แสดงให้เห็นชีวิตในแบบที่เธออยากสรรสร้างขึ้น และเชื้อเชิญคนอื่นให้ทำตามตัวอย่างจากเธอ เธออาจถึงขั้นพูดว่าเราเป็นชีวิตและเป็นทางนั้น ตามเรามา แต่จงระวังให้ดี เพราะมีบางคนถูกตรึงกางเขนจากการประกาศแบบนี้ ขอบคุณครับ ผมจะใส่ใจคำเตือน จะทำตัวให้สงบเสงี่ยมเข้าไว้ เธอก็ทำได้ดีอยู่นะ เวลาคุณบอกว่าคุณกำลังคุยกับพระเจ้าอยู่ มันก็ยากที่จะทำสงบเสงี่ยมเจียมตัวนะครับ บางที่บางคนที่ได้ค้นพบ ซึ่งอาจเป็นเหตุผลที่ดีที่ผมจะเก็บปากเก็บคำไว้ ช้าไปแล้วมั้ง ความผิดใครละเนี่ย ฉันเข้าใจความหมายของเธอ ไม่เป็นไรครับ ผมยกโทษให้ จริงเหรอ จริงครับ เธอให้อภัยฉันด้วยวิธีไหน เพราะผมเข้าใจว่าทำไมท่านถึงทำแบบนั้น เข้าใจว่าทำไมท่านถึงเข้ามาในชีวิตผม แล้วก็เริ่มการพูดคุยนี้ และเมื่อผมเข้าใจเหตุผล ผมก็พร้อมให้อภัยความยุ่งยากทั้งหลายที่เกิดขึ้นตามมาครับ อืม น่าสนใจทีเดียว นั่นคือวิธีที่เธอมองว่าพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่เทียบเท่าเธอหรือเปล่าล่ะ โป๊ะเชะเลยครับ เธอมีความสัมพันธ์กับฉันในแบบที่ไม่ธรรมดา ในบางลักษณะ เธอก็คิดว่าตัวเองไม่มีทางยิ่งใหญ่เท่าฉัน และในอีกหลายทางเธอก็คิดว่าฉันไม่มีทางยิ่งใหญ่เท่าเธอ เธอรู้สึกว่ามันน่าสนใจไหมล่ะ น่าคิดทีเดียวครับ เป็นเพราะเธอคิดว่าเราแยกขาดจากกัน มโนภาพนี้จะหายไปถ้าเธอคิดว่าเราเป็นหนึ่งเดียว นี่คือความต่างหลักๆระหว่างวัฒนธรรมของเธอ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมแบบเบาะ วัฒนธรรมที่ยังไม่พัฒนา กับวัฒนธรรมที่มีวิวัฒนาการขั้นสูงอื่นๆของจักรวาล ความต่างสำคัญที่สุดก็คือ ในวัฒนธรรมที่มีวิวัฒนาการขั้นสูง สิ่งมีชีวิตทั้งหลายต่างรู้ชัดว่าไม่มีการแบ่งแยกระหว่างพวกเขากับสิ่งที่เรียกว่าพระเจ้า ทั้งยังรู้ชัดด้วยว่าไม่มีการแบ่งแยกระหว่างตัวเองกับคนอื่น พวกเขารู้ว่าแต่ละคนต่างมีประสบการณ์ถึงความเป็นองค์รวมในวิถีทางของตัวเอง โอ้ ดีเลย ตอนนี้ท่านกำลังเข้าประเด็นของสังคมที่มีวิวัฒนาการขั้นสูงของจักรวาล ผมรอมานานแล้ว ใช่ ได้เวลาสำรวจแง่มุมพวกนี้กันแล้ว แต่ก่อนจะไปถึงเรื่องนั้น ผมต้องขอย้อนไปเรื่องการทำแท้งเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ท่านไม่ได้จะบอกใช่ไหมว่าไม่เป็นไรที่เราจะฆ่าคน เพราะไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นกับดวงวิญญาณมนุษย์ได้โดยที่เขาไม่สมัครใจ ท่านไม่ได้หมายความอย่างนั้นใช่ไหม ท่านไม่ได้บอกว่าการทำแท้งไม่ผิด ไม่ได้หาทางออกให้กับเราในเรื่องนี้ใช่ไหมครับ ฉันไม่ได้บอกว่าการทำแท้งผิดหรือไม่ผิด พอๆกับที่ไม่ได้บอกว่าสงครามผิดหรือไม่ผิด คนของทุกประเทศคิดว่าฉันไม่ถือว่าสงครามที่ฝ่ายตนกำลังรบอยู่เป็นเรื่องผิด ฉันก็คิดว่าฉันถือว่าสงครามของฝ่ายตรงข้ามเป็นสิ่งผิดของทุกประเทศ เชื่อว่าพระเจ้าอยู่ข้างตน อุดมการณ์ทุกอย่างก็มีสมมติฐานแบบนี้ จริงๆแล้วทุกคนรู้สึกแบบเดียวกัน หรืออย่างน้อยก็หวังว่ามันจะเป็นจริงเวลาต้องตัดสินใจหรือเลือกทำอะไรลงไป แล้วเธอรู้ไหมว่าทำไมทุกคนถึงเชื่อว่าพระเจ้าอยู่ข้างตัวเอง ก็เพราะฉันเป็นอย่างนั้นจริงๆ สิ่งมีชีวิตทั้งหลายต่างอย่างรู้เรื่องนี้อยู่ลึกๆ นี่คือวิธีที่จะพูดว่าเจตจำนงที่เธอมีต่อตัวเองคือเจตจำนงที่ฉันมีต่อเธอ แล้วนั่นก็เป็นอีกวิธีที่จะพูดว่าฉันได้มอบเจตจำนงอิสระแก่เธอเต็มที่ ไม่มีเจตจำนงอิสระหรอกถ้าการใช้มันในทางใดทางหนึ่งทำให้ต้องถูกลงโทษ นั่นทำให้เจตจำนงอิสระกลายเป็นเรื่องตลกและเป็นของเทียมไป ในส่วนที่เกี่ยวกับการทำแท้งหรือสงคราม การซื้อรถคันโน้นหรือแต่งงานกับคนนั้น การมีเซ็กหรือไม่มีเซ็ก การทำตามหน้าที่หรือไม่ทำตามหน้าที่ ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าถูกหรือผิด และฉันก็ไม่มีจริตโน้มเอียงไปทางไหน เธอทั้งหมดต่างอยู่ในกระบวนการของการนิยามตัวเองทุกการกระทำคือการให้นิยามตัวเอง ถ้าเธอมีความสุขกับวิธีที่เธอสร้างตัวเองขึ้นมา ถ้ามันเป็นประโยชน์ต่อเธอ เธอก็จะยังทำแบบนั้นต่อไป แต่ถ้าเธอไม่มีความสุข เธอก็จะหยุด นี่แหละคือวิวัฒนาการ ที่กระบวนการมันช้า ก็เพราะในขณะที่เธอวิวัฒนาการ เธอเปลี่ยนความคิดว่าอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อเธออยู่ตลอด เธอคอยเปลี่ยนแนวคิดว่าอะไรที่ทำให้เธอมีความสุขโปรดจำที่ฉันบอกก่อนหน้านี้ว่า เธอจะบอกได้ว่าใครหรือสังคมไหนพัฒนาไปมากแค่ไหน โดยดูจากสิ่งที่คนนั้นหรือสังคมนั้นเรียกว่าความสุข และจากที่คนนั้นหรือสังคมนั้นบอกว่าเป็นประโยชน์ต่อตน ถ้าการก่อสงครามและฆ่าแกล้งคนอื่นเป็นประโยชน์ต่อเธอ เธอก็จะทำอย่างนั้น ถ้าการยุติการตั้งครรภ์เป็นประโยชน์ต่อเธอ เธอก็จะทำอย่างนั้น เรื่องเดียวที่เปลี่ยนไปในขณะที่เธอวิวัฒนาการก็คือ แนวคิดว่าอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อเธอ และนั่นก็ขึ้นกับว่าเธอคิดว่าเธอกำลังพยายามทำอะไร ถ้าเธอจะไปเมืองซีแอตเทิล มันก็ไม่เป็นประโยชน์ต่อเธอที่จะมุ่งหน้าไปทางเมืองซานโฮเซ มันไม่ใช่เรื่องผิดศีลธรรม ที่จะไปซานโฮเซ มันแค่ไม่เป็นประโยชน์ต่อเธอ ฉะนั้นคำถามว่าเธอกำลังพยายามทำอะไร ซึ่งมีความสำคัญสุดยอด ไม่ใช่แค่กับชีวิตโดยรวม แต่ยังกับทุกห้วงขณะชีวิตของเธอแบบเฉพาะเจาะจง เพราะในแต่ละห้วงขณะของชีวิตนั่นเองที่ก่อร่างสร้างเป็นชีวิตขึ้นมา เราพูดเรื่องนี้โดยละเอียดมาหมดแล้วในตอนเริ่มต้นการสนทนาอันศักดิ์สิทธิ์นี้ที่เธอเรียกว่าเล่มหนึ่ง ฉันพูดซ้ำตรงนี้เพราะดูเหมือนเธอจำเป็นต้องได้รับการย้ำเตือน ไม่อย่างนั้นเธอคงไม่ถามฉันเรื่องทำแท้ง ฉะนั้นเวลาที่เธอเตรียมทำแท้ง หรือเวลาที่เตรียมสูบบุหรี่ หรือเวลาที่เตรียมทอดและกินเนื้อสัตว์ และเวลาที่เธอเตรียมขับรถปาดหน้าคันอื่นบนถนน ไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ไม่ว่าเป็นการเลือกครั้งสำคัญหรือไม่สำคัญ มีเพียงคำถามเดียวให้ใคร่ครวญนั้นก็คือ นี่คือตัวตนของฉันหรือเปล่า นี่คือตัวตนที่ฉันเลือกจะเป็นใช่ไหม และจงเข้าใจว่าไม่ใช่เรื่องไหนที่ไม่มีผลลัพธ์ตามมา ทุกอย่างส่งผลสะเทือนเสมอ ผลคือตัวตนและสิ่งที่เธอเป็น เธออยู่ในขั้นตอนของการนิยามตัวเองอยู่ตอนนี้แล้ว นั่นคือคำตอบต่อคำถามของเธอเรื่องการทำแท้ง นั่นคือคำตอบต่อคำถามเรื่องการสูบบุหรี่และการกินเนื้อสัตว์ และต่อทุกคำถามเกี่ยวกับพฤติกรรมที่เธอเคยมี ทุกการกระทำคือการให้นิยามตัวเอง ทุกสิ่งที่เธอคิด พูดและทำ คือคำประกาศว่านี่คือตัวตนของฉัน ก็จบลงแล้วนะคะกับหนังสือเสียง Conversation with God สนทนากับพระเจ้า อี พี ที่ สิบสี่ ฝากติดตาม อี พี ที่ สิบห้า ต่อด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ